ไปส่งรถด้วยกันอีกแล้วนะฮะกับวันนี้นะครับภารกิจของผมการส่งมอบรถยนต์กับเคสนี้คนบ้านเดียวกันอีกแล้วนะฮะกับลูกค้า จังหวัดชัยภูมิฮะอยู่อำเภอเทพสถิตฮะแต่ลูกค้าทำงานอยู่กรุงเทพนะครับเคสนี้นะครับก็คือคนบ้านเดียวกันชัยภูมิเหมือนกันนะครับแล้วก็ เคสนี้ลูกค้าใช้สิทธิ์ พนักงานของ ISUZU ด้วยครับ
อีกหกร้อยเมตร ชิดซ้ายเพื่อวิ่งบนถนนราชพฤกษ์หนึ่งราชพฤกษ์
ตรงนี้ ก็คือได้ส่วนลดเพิ่ม สามหมื่นบาทนะครับเคสนี้กับ สี่ ประตู แอล ดี เอ คันนี้เดี๋ยว คอยติดตามชมด้วยฮะกับวันนี้กับการส่งมอบรถยนต์คันนี้แต่งซิ่งคันนี้นะครับ ครับ สวัสดีครับผมสวัสดีครับกลับมาพบกันอีกแล้วนะฮะกับผมหรั่งป้ายแดงแต่งซิ่งนะฮะของ channel ของ YouTube ช่องนี้นะครับช่องที่ทำให้การออกรถใหม่ป้ายแดง เป็นเรื่องที่ง่ายที่สุดนะครับ กับวันนี้ภารกิจของผมก็คือการนำรถคันนี้ไปส่งมอบลูกค้าเคสนี้ลูกค้าแจ้งพิกัดมาอยู่แถวสมุทรปราการนะครับแถวเทพารักษ์ แต่ที่สำคัญเคสนี้ครับคนบ้านเดียวกันอีกแล้วนะฮะจังหวัดชัยภูมิครับลูกค้า อยู่แถวอำเภอเทพสถิตฮะอยู่ใกล้ๆกับอำเภอบ้านผมฮะจตุรัสนะครับ แต่ลูกค้ามาทำงานอยู่ที่กรุงเทพนะฮะแล้วก็เคสนี้ลูกค้าใช้สิทธิ์ พนักงานด้วยนะครับที่มี ในเครือของ ISUZU นะครับที่เป็นผู้ประกอบชิ้นส่วนนะครับก็มีส่วนลด เช็คสิทธิ์แล้วก็คือได้ส่วนลดเพิ่ม จากโปรโมชั่นนะครับ สามหมื่น บาทนะครับลูกค้าก็นำมาช่วยในการลดเงินดาวน์ได้เลยนะฮะเคสนี้ สำหรับสิทธิพนักงานท่านใดอยากรู้ว่าตัวเองทำงานอยู่ในเครือหรือเปล่าก็ถ่ายบัตรพนักงานมาส่งมาให้ผมมาเดี๋ยวผมเช็คสิทธิ์ให้นะครับ ถ้าอยู่ใน list ที่ได้สิทธิ์ก็จะได้รับส่วนลดเพิ่ม แตกต่างกันไปนะครับก็คือต้องเช็คผ่านบัตรอย่างเดียวนะครับ กับเคสนี้รุ่นสี่ประตู แอล ดี เอ นะฮะคันนี้ลูกค้าออกแบบดีไซน์เองทั้งหมดนะครับ สีบรอนซ์เงินคันนี้ก็แต่งซิ่ง ตามสเต็ปครับวัยรุ่น ก็เดี๋ยวตอนนี้กำลังเดินทางนะครับก็เดี๋ยวน่าจะประมาณ จี พี เอส บอกอีกหนึ่งชั่วโมงนะครับ ก็เดี๋ยวถึงยังไงก็เดี๋ยวถ่ายบรรยากาศให้ชมนะฮะ กับคนบ้านเดียวกันอีกแล้วนะครับชัยภูมิ เอฟ ซี นะครับวันนี้ แน่นอนครับกับการส่งมอบรถยนต์นะครับขอติดตามนะครับ สำหรับรถคันนี้ Cab โฟร์ หนึ่งจุดเก้า LDA รุ่นที่ขายดีอีกหนึ่งสีนะฮะก็คือสีบรอนซ์เงินคันนี้นะครับ คันนี้ก็คือการตกแต่งตามโปรโมชั่นครับ คันนี้ก็คือลูกค้าใส่ล้อเวลนะฮะคลิปแดงนะครับ แล้วก็กดหน้าลงมาสองนิ้วนะฮะ คันนี้ใส่ซีรีส์ยางสองสามห้าสี่ห้าสิบแปดนะครับ คันนี้ แล้วก็ล้อหลังนี่ครับ ล้อหลังก็เช่นกันครับ คันนี้คือกดหลังลงมาสามนิ้วนะครับ ใส่ซีรีส์สองหกห้าสี่สิบสิบแปดนะครับ แล้วก็ด้านท้ายนี่ครับ ด้านท้าย ก็ถอดกันชนหลังออกแล้วก็ใส่ค้ำหลบป้าย แล้วก็มีท่อซิ่งให้ด้วยนะฮะคันนี้เนี่ยครับ อันนี้ก็คือจัดให้ตามโปรโมชั่นที่ลูกค้าเลือกและออกแบบเองนะครับ แล้วก็คันนี้ก็คือใส่ฟิล์มใสนะครับ นี่ฮะโดนแดดใสมากเลยนะครับคันนี้ แล้วก็ด้านในก็จะมีวัด boost นะครับ ที่ติดตั้งมาให้ แล้วก็มี Defi นะครับ โอ บี ดี นะครับ คันนี้ก็มีให้ครบนะฮะ ก็ออกเดินทางครับ คันนี้ลูกค้า อยู่แถวบางพลีนะครับ อยู่แถวสมุทรปราการนะฮะ คันนี้นะครับ ก็คนบ้านเดียวกันอีกแล้วนะฮะเคสนี้จังหวัดชัยภูมินะฮะ มาทำงานที่สมุทรปราการนะฮะ เดี๋ยวเคสนี้เดี๋ยวยังไงก็เดี๋ยวเจอกันนะฮะ ตอนที่ส่งมอบเสร็จนะฮะ นี่มีอีกคันหนึ่งที่กำลังส่งมอบอยู่นะครับ โอเคครับผมเดี๋ยวเจอกันฮะที่สมุทรปราการนะครับผมเคสนี้ สวัสดีครับ ตอนนี้ผมอยู่ที่แถวเทพารักษ์ใช่ไหมตรงนี้แถวสมุทรปราการเทพารักษ์แถวใกล้ๆโรงงานประกอบของ
ใช่ครับ
ISUZU ครับ กับเคสนี้ก็คนบ้านเดียวกันฮะคนชัยภูมิเหมือนกัน ก็คือลูกค้าเคสนี้เขาบอกนิดนึงลูกค้าทำงานอยู่รายการผลิต
ครับ
ของ ISUZU เลยนะครับ ก็คือได้สิทธิ์ส่วนลดก็คือ สามหมื่น บาท ก็คือได้เลยนะฮะเช็คสิทธิ์ก็คือเช็คสิทธิ์บัตรพนักบัตรพนักงานนะฮะเช็คเสร็จปุ๊บได้ส่วนลดตรงนี้ลูกค้าก็ลองยื่นเอกสารดูนะฮะในการดาวน์รถคันนี้แล้วก็ผ่านตามเงื่อนไข
ครับ
แล้วก็มาส่งมอบวันนี้ ผมถามหน่อย ซื้อยากไหมคันนี้
ไม่ยากครับ
ไม่ยากใช่ไหม
ครับ
ก็คือจริงๆลูกค้าก็คือดูมาเยอะแล้วใช่ไหมครับแล้วก็คือมาเจอผมในช่อง
ครับ ครับ
ก็ลองยื่นเอกสารดูเนาะเพราะไม่ต้องวางเงินจองอยู่แล้วนี่
ครับ
ก็ลองยื่นดูแล้วก็ผ่านนะครับเคสนี้ก็คือดาวน์ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ หกหมื่นเก้าพัน แต่ลูกค้าได้ส่วนลดก็ช่วยได้เยอะเลยนะ
ครับ
save ไปได้เยอะเลย ก็เหมือนโอ้สามหมื่นเยอะนะ เหมือนโบนัสเลยนะ <laughs> สามหมื่นก็คันนี้แต่งเองดีไซน์เองหมดเลย
ครับ
เลือกอุปกรณ์อุปกรณ์การตกแต่งดีไซน์ ถูกใจไหม
ถูกใจครับ มารถสวยมากเลยครับ
สวยมากใช่ไหม <laughs> ก็เป็นอีกหนึ่งคันแหละที่ลูกค้าเลือกเองอะรถใหม่ๆก็คือจริงๆฮะลูกค้าดีไซน์เองได้อะผมว่ารถเพราะรถคันนี้มันอยู่คุณอีกนาน เนี่ยน่าจะอีกหลายปีอะเนาะรถอยู่ไปเนี้ยหาเงินหาทองได้อีกเยอะรถสี่ประตูด้วยโหทุกคนอยากได้สี่ประตูแต่มันจัดยาก
ครับ
อยู่ที่เครดิตอะไรเงี้ยทุกวันเนี้ยก็คือทุกคนมุ่งสี่ประตูหมด
ครับ
แต่สี่ประตูบางทีไปไม่ถึงก็ต้องมาลงมาเป็นแคปเป็นอะไรเงี้ยแต่ของคุณเก่งได้สี่ประตูได้รถสวยด้วย ISUZU แล้วสีหายากเลยสีบรอนเงินโหรถหายากนะครับ ก็เป็นอีกหนึ่งเคสนะฮะก็ให้ลูกค้ายืนยันว่าจบจริงเนาะ
จบจริงครับได้จริงครับ
ของ ได้จริงทุกอย่างตรงตามเงื่อนไขหมด
ครับ
นะครับ
ครบทุกอย่างครับที่เรา
ให้ลูกค้ายืนยันนี่เครดิตก็คือเป็นอีกหนึ่งเคสที่ถ้าจบจริงก็เราพูดเรื่องจริงแล้วนะในช่องถ้าเคยติดตามผมอยู่แล้วเขาก็รู้อยู่แล้วครับว่าทุกอย่างก็คือผมก็ส่งจริงลูกค้าทุกเคสก็มาส่งนี้ก็ไม่ได้เก็บเงินอะไรเพิ่มเนาะ
จัดออก ครับ
ก็มาส่งฟรีถึงที่อยู่แล้วบริการเต็มที่นะครับ ก็ขอบคุณขอบคุณอีกทีนะที่ไว้วางใจในการ
ครับ ครับ
เลือกผมนะเพราะว่าเซลล์มันเยอะอยู่ใกล้ๆโรงงานด้วยมีช่องทางในการซื้อหลายที่แต่ลูกค้ายังเลือกผมอะไรเงี้ยนี่ต้องขอบคุณจริง ก็บ๊ายบายครับเจอกันอีกทีคลิปหน้าครับ อี พี หน้านะครับดูดิว่าผมจะไปส่งรถที่ไหนก็คอยดูแล้วกันนะครับผมโอเคครับสวัสดีครับ
ดีครับ
เรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับการส่งมอบรถยนต์วันนี้นะฮะกับคนบ้านเดียวกันนะครับคนจังหวัดชัยภูมิเหมือนกันนะครับกับเคสนี้ ตามที่บอกไปฮะก็คือลูกค้าใช้สิทธิ์ พนักงานในเครือของ ISUZU นะครับก็คือได้ส่วนลด สามหมื่น บาทนะครับการได้สิทธิ์หรือไม่ได้สิทธิ์ก็คือลูกค้าสามารถ ถ่ายบัตรพนักงานเข้ามาเช็คสิทธิ์ได้เลยนะฮะเดี๋ยวผมดูแลให้ครับเดี๋ยวผมเช็คสิทธิ์ให้ว่า ท่านได้รับสิทธิ์ตรงนี้หรือเปล่านะครับถ้าได้ก็จะได้มาช่วยในการช่วย เงินดาวให้น้อยลงนะฮะเหมือนกับลูกค้าท่านนี้นะครับ สำหรับรถคันนี้ก็คือลูกค้าสามารถออกแบบเองได้นะครับแล้วคนอื่นก็สามารถออกแบบเองได้เหมือนกันนะครับผม ฝากด้วยนะครับฝากกดไลค์กดแชร์นะฮะแล้วก็อย่าลืมกด subscribe ช่องของ YouTube ช่องนี้นะฮะแล้วก็อย่าลืมกดที่กระดิ่งด้วยนะครับจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆ จากทางช่องของเรานะครับ สำหรับวันนี้ก็ขอจบเพียงแค่นี้นะครับสำหรับคลิปต่อไปก็คอยติดตามแล้วกันนะครับว่าผมจะ ไปส่งรถที่ไหนหรือทำคอนเทนต์แบบไหนยังไงนะฮะก็คอยติดตามชมได้เลยนะครับสำหรับวันนี้ขอตัว bye bye นะครับก็ชมภาพบรรยากาศไปเรื่อยๆเลยนะครับผม bye bye ครับผมเจอกันอีกทีคลิปหน้านะครับ